สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องแตงอ่อนสาวลาวจ้า วันนี้เอ่อหนูก็พามาอยู่ที่เอ่อเทศกาลโคมไฟบางปูเนาะทุกคนเนาะนี่ก็คืออุ้ยข้อจ้า <laughs> นี่เลยจ้าแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาเรียกอีหยังนะ <laughs> แต่ว่ามันอยู่บางปูแต่ตอนนี้อะคือสามารถเดินทางมาได้โดยที่แบบว่าอ่านั่งรถไฟฟ้ามาลงที่เอ่อไผ่จะลงที่เคหะก็ได้หรือว่าลงที่อ่าแพร่กษาก็ได้นะเพราะว่าถ้าแพร่กษามันจะมีแบบอ่ารถสองแถวอะนะแบบ เออ มัน มัน มันเยอะตรงนั้นอ่ะ เดินทางสะดวกนะ แต่ว่าถ้าลงเคหะก็จะ จะรอจากรถจากแพร่กษามาเนี่ย แนะนำให้ลง ลงแพร่กษาดีกว่านะ เพราะว่าลงแพร่กษามันจะมี รถรับส่งเนาะ อันนี้ก็มาลงที่นี่ มันก็จะใกล้ๆตรงเมืองโบราณนะทุกคน เดี๋ยวพาคันเบิ่งข้างในกันเนาะว่ามันมีอหย่างบ้างนี่ก็คือแบบมาครั้งแรกแล้วก็บ่ฮู้คือกัน แล้วก็ชุดวันนี้ก็คือไม่แน่ใจว่าจะโดนดราม่าหรือเปล่านะว่าแบบเฮ้ยชุดโป๊ไปหรือเปล่าอย่างเงี้ย มันเหมือนเหมือนชุดที่เอ่อไปขึ้น อ่าเขาเรียกอะไรนะตึกกรุงเทพมหานครน่ะกลัวดราม่าไงว่าเอ้ยแต่ว่าพยายามแบบหาชุดที่แบบว่ามันเข้ากับเทศกาลเอาโคมไฟ ซึ่งมันเป็นสีแดงตรุษจีนอย่างเงี้ยก็เลยเอ้ยได้ชุดนี้มันก็ดูน่ารักมันก็ดูไม่โป๊นะแต่ว่าถ้าโป๊ก็อ่า เขาเรียกอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้อันนั้นเนี่ยนี่ก็อ่ะไปกันเลยจ้าทุกคนโอเคโอเคทุกคนตรงข้างๆอ่าตรงริมทางเนี่ยก็จะแบบว่ามีร้านอาหารขายของเนาะคือแบบของขายแล้วก็ เป็นเสื้อผงเสื้อผ้าจังสิเนาะแต่ส่วนมากก็จะเป็นรถมา <laughs> เรามาทางนี้ ทางนี้เป็นทางรถ แต่ส่วนมากก็จะเป็นของกินเนาะซึ่งนี่เฮ้ยเยลลี่ผลไม้เนี่ยก็จะเป็นแบบเยลลี่ผลไม้จ้าเฮ้ย อันนี้เป็นแบบนกกระทาซึ่งโบเคยกินแล้วนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบเยลลี่ตักเนาะทุกคนเนาะนี่ก็คือจะเย็นเยลลี่ตักส่วนมากจะแบบเป็นเด็กๆเนาะ <laughs> แต่อันนี้บ่ค่อยบ่ค่อยมากินนี่ยังไม่ประมาณนี้ปานใด ไฮไลท์ของเขาก็คือแบบโคมไฟสีแดงๆแล้วก็เออเราจะไปถ่ายตรงนั้นกันเนาะว่ามันจะสวยขนาดไหนแต่ แต่ซึ่งมาวันนี้ก็คือวันนี้เป็นวันพุธเนาะเป็นวันธรรมดาคนก็ ก็ถือว่าบ่เยอะปานใดเนาะ แต่บ่แน่ใจว่าถ้าเป็นวันปกติมันจะเยอะไหมนะอันนี้บ่แน่ใจนะว่างานเริ่มตั้งแต่วันไหนเห็นว่าเห็นปลายติ้นงานเริ่มตั้งแต่วันที่สิบกว่าแต่ว่า เอ่อจบงานก็น่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะโอ้ เข้ามาข้างในแล้วคนเริ่มหลายแล้วคือตามริมทางถนนนี้ก็คือของกินเยอะมากถ้าไผ่สายกินเนี่ยก็คือห้ามพลาดเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรารออ่าเข้าไปเบิ่งอันตรงไฮไลท์ตรงที่เป็นโคมไฟกันเนาะโอเคนี่เลยจ้าทุกคนนี่ก็คือแบบไฮไลท์แรกเนาะอันนี้ก็คือบอกไว้ก่อนนะทุกคนถ้าพูดผิดก็ขอโทษอภัยด้วยนะเพราะว่าตัวหนูเองก็ไม่รู้เนาะว่าแบบเออมัน เขาเรียกอะไรนะแบบว่ามีความหมายยังไงนู่นนี่นั่นเนี่ยซึ่งตัวหนูก็บ่รู้เนาะถ้าใครรู้ก็สามารถบอกหนูได้เด้อนี่จ้ะนี่ก็คือแบบไฮไลท์ถ้าแบบถ้าใครเขาชอบถ่ายรูปนี่นะคือแบบรูปตรงนี้แบบแสงไฟตรงนี้เนาะ ถ่ายรูปแล้วก็ซึ่งด้านในก็จะเป็นแบบศาลเจ้านะแต่ว่าตัวหนูเองก็คือโบฮูจ้าก็เลย ก็เลยหนูอาจจะบ่ได้ค่อยบ่ได้เข้าไปเอ่อ ถ่ายเนาะเพราะว่าหนูตัวหนูเองก็บ่เคยฮู้ <laughs> โอเคเดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้นะทุกคนนี่คือแบบจุดไฮไลท์แรกเนาะ โอ้ไฟตรงนี้ก็คือแบบประดับแบบตกแต่งอย่างสวยงามนี่เลยจ้า เออ สวย เดี๋ยวจะมาดูตรงนี้นะส่วนมากก็จะแบบเอ่อโคมไฟแต่นี่คือยังไม่ใช่ไฮไลท์ที่แบบเด็ดๆนะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูเออดูตรงนี้ก่อนเนาะนี่ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นแบบรูปต่างๆเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะว่าคือรูปอะไรบ้าง เฮ้ยเนี่ยก็จะเป็นแบบโคมไฟเนาะส่วนมากก็จะแบบโคมไฟ เฮ้ยสวยอี ว้าว นี่ อันนี้เขาเขาเขาเรียกว่าอีหยังเนาะอันนี้ตัวหนูก็ไม่รู้เนาะว่าเขาเรียกอะไรเนาะว่า เหมือนคล้ายๆมังกรนะแต่ไม่แน่ใจว่าใช่มังกรหรือเปล่าโอเคทุกคนเดี๋ยวจะมาพามาดูตรงนี้เนาะ มาทางนี้ค่ะแล้วซึ่งแบบบริเวณแบบต่างๆก็จะแบบเขาตกแต่งด้วยโคมไฟเนาะ จะแบบโคมไฟหลากหลายสีเนี่ยก็จะเป็นแบบไอ้เชิดสิงโตปะที่แบบคล้ายๆเชิดสิงโตมากเลยอ่ะเนี่ย แต่ละตัวคล้ายๆแบบเชิดสิงโตโต แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ <laughs> นี่เลยจ้ะเดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปตรงไฮไลท์ที่เขาจะแบบ อันนั้น ถ้าไผ่มานี่ก็คือแบบว่า ฮะอันนี้คืออย่าง เขาจะเขาจะจูดนี่อย่างเนี้ย โมโหคือกันเนาะ โอเคจ้ะมา นี่ถ้าไผ่ที่แบบว่าชอบถ่ายรูปก็คือแบบโอ้โหที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะมากแล้วก็ ของกินก็คือแบบหลายแฮงจ้ะทุกคน นี่เลยจ้ะ โอ้ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบโคมไฟเนาะ แต่นี่โบแน่ใจว่าเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร <laughs> โบไม่รู้เลย ไปเดี๋ยวเราจะพาไปที่แบบ พาไปไฮไลท์แล้วนะทุกคนตอนนี้ก็คือจะถึงไฮไลท์แล้วนะ อ่า อันนี้หนูมาวันธรรมดาเนาะแต่ถ้ามาแบบ เอ่อวันปกติก็น่าจะคนเยอะอยู่เนาะ นี่น่าจะเป็นแบบวัดจีนนะที่คิดว่าน่าจะเป็นวัดจีนแหละ นี่เลยจ้าทุกคน โอ้ my god ว้าว นี่เลยจ้ะ โคมไฟสวยงาม แล้วซึ่งอ่าด้านหน้าก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น น่า ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นศาลอะไรสักอย่างนี่เออไม่แน่ใจคือกันเนาะแล้วก็จะมีจุดที่แบบเขาเจ้าขายของที่แบบไหว้อันนี้เนาะแต่ว่าหนูก็ไหว้เจ้านี่แหละแต่หนูไม่แน่ใจเนาะว่าคืออะไรอ่ะ ป้าแต่หนูแต่หนูก็ <laughs> จะพามาดูความสวยงามเฉยๆเนาะ เอามาด้านหน้าเลยตามมาเลยค่ะ โอ้โคมไฟสวยงาม วิ นี่จ้ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อ มังกรป่ะนะเขาเรียกมังกรหรือพญานาควะไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ <laughs> นี่เลยจ้ะด้านหลังของหนูก็จะเป็นแบบ ไม่รู้ <laughs> เทพเจ้าป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน หนูก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าหนูจะพามาดูความสวยงามเฉยๆนะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ จะเป็นแบบโคมไฟเนาะนี่ไฮไลท์ตรงนี้ก็จะเป็นแบบอุโมงค์จ้ะ คลิปนี้แบบความไม่รู้แบบเยอะมาก <laughs> นี่จ้า ตรงนี้ก็คือแบบที่ถ่ายรูปแบบไฮไลท์เลยจ้า นี่ เดินถ่ายรูปโคมไฟตรงนี้ <laughs> ไป come on ตามมา มาดูทางนี้กันค่ะ
เลระวังขนมมาลูก เอากันนี่มาให้แม่มา
ชุดซึ่งชุดหนูก็เข้ากับแบบธีมสีแดงมากเลยเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าแบบมันจะโป๊เกินไปหรือเปล่า นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะ นี่จ้ะ นี่เหมือนเป็นแบบรูปแบบพระพุทธเจ้าไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบช้างสาม สามหัว คล้ายๆช้างสามเสนเลยเนาะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นกันว่านี่ตรงนี้ก็เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน นี่คือเป็นแบบครั้งแรกของหนูเลยนะที่ได้มาเพราะว่าเพิ่งเคยมาอยู่เอ่อสมุทรปราการ <laughs> ก็เลยบ่ฮู้เหมือนกัน อ๋อตรงนี้จะเป็น เดี๋ยวมาอ่านให้ดู จะเป็นสะพานมงคลข้าม สะ ข้ามสะพานมงคล อะไรเนี่ย <laughs> สามารถ ปลดทุกข์ ปลดทุกข์อะไรเนาะ <laughs> ปลดทุกข์หมด หมดเคราะห์อ๋อ กระจัดสิ่งชั่วร้าย เต็มความสุข เติมความสุขให้กับ ครอบครัว สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย คิดสิ่งใด คิดสิ่งใดสมหวังทุกประทุกประการเอ่อภาษาไทยปกติก็ยังอ่านบ่ค่อยตกแหล้วเนาะ นี่ยิ่งเป็นภาษาไทยแบบเอ่อสไตล์จีนอีกจ้า <laughs> อ่านยากกว่าอีก อันนี้สามารถขึ้นไปได้เลยใช่ไหมคะ
จุดธูปก่อนครับ
อ๋อต้องต้องจุดธูปก่อนใช่ไหมคะ จุดธูปแล้วไปไหนก่อน
แล้วก็อธิษฐานว่าขึ้นสะพานเลยครับ
แล้วก็ไปไหนต่อคะ
ก็จุดธูปด้านหน้าครับ
อ๋อ จุดธูปด้านหน้า โอเคได้ได้ อันนี้มานี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเอาธูปก่อนนะคะทุกคน ตู้รับบริจาค โอเคจ้ะทุกคน ซึ่งตัวหนูบ่มีเงินสดเนาะ หนูบ่ได้กดมาก็เลย ไม่ได้จ้ะก็บ่เป็นอย่างเนาะไปเดี๋ยวเราพาอ่า ไปดูกันว่ามันมีอะไรอีก นี่เลยจ้ะ แต่ด้านหลังอ่ะจะเป็นแบบตรงนู้นจ้ะ จะเป็นคอนเสิร์ตจ้ะ มาตามมาฝั่งนี้ นี่คือเราเราเราข้ามสะพานมาแล้วก็จะไปปักธูปตรงนู้นนะ เฮ้ยตรงนู้นนี่เลยอ่ะ อ่าตามมา โอ้ โคมไฟจ้า นี่ก็จะเป็นโคมไฟ ซึ่งตัวหนูเห็นอะไรสักอย่างตรงนี้ มาเดินตามมาดูนี่ เห็นเป็นแบบพญานาค ไปดูมาดูกัน อันนี้เขาตกแต่งคล้ายๆแบบอยู่อยู่สวรรค์งี้ป่ะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ มา ตามมาเลยจ้ะ โอ้ เขาเรียกพญานาคหรือเรียกมังกรอ่ะ อ๋อเขาเรียกมังกรขอโทษทีจ้ะทุกคนนี่เขาเรียกมังกรเนาะ นี่จ้า โอ้โหสวยงาม ซึ่งแบบ ตัวใหญ่มากๆเลยนะเนี่ยให้ดู จากตรงนี้ค่ะเดี๋ยวหนูจะเดินเข้าไปนะ นะ โอเคนี่ก็จบเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อโซนเอ่อคอนเสิร์ตแล้วก็ขายของนี่แหละแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เดินไปก็ได้เพราะว่า มันมีเสียงเพลงเดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปตรงนู้นโอเคทุกคนนี่ก็คือออกมาแล้วเนาะนี่ก็คือแบบเป็นงานที่เฮาเดินเนาะแต่ว่า อ่าหนูอาจจะแบบไม่ได้เอาเสียงสดจากที่หนูพูดจากตรงตรงนั้นนะเพราะว่ามันอาจจะติดลิขสิทธิ์แน่ๆเลยเพราะว่ามันมีเพลงอีกอย่างเนาะสารพัดอย่างเลยก็เลยแบบเออเดี๋ยวจะมาไปทำคลิปแบบพากย์เสียงเอาเนาะ โอเคทุกคนนี่ก็ นี่ก็คือแบบเป็นงานโคมไฟที่บางปูเนาะถ้าใครอยากมาก็สามารถมาได้นะเดินทางอ่า บี ที เอส ก็คือง่ายๆเลยเนาะสายสีเขียวก็คือมาลงที่สถานีแพร่กษาจ้าแล้วก็อ่ามันจะมีแบบลงลงฝั่งโรโรบินสันเนาะลงมาก็มันก็จะเจอแบบเออรถที่เขาเจ้าจอดรออยู่นั่นนะเยอะแยะมากมายเลยเนาะที่แบบเป็นรถ มันจะเป็นรถสองแถวนี่แหละอืม ก็ถามเขาว่าเออไปแบบ อ่า มันตรงมันที่จริงมันข้างๆเมืองโบราณนี่แหละเนาะเพราะว่ามันเลยมาในนึงก็ถึงเมืองโบราณแล้วจ้ะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของหนูด้วยนะคะและที่สำคัญคือสนับสนุนหนูด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาค่ะสบายดีบ๊ายบาย